มีเห็นตัวนี้พอดีเลยโอ๊ยโอ๊ย อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะ ทุกคนเมื่อกี้หวานเจอเหมือนสตีฟเลยอะ ทุกคน ทุกคนมันเป็นสตีฟตาขาวเดี๋ยวเอ้ยฉันไปทำอะไรให้นายเนี่ยทำไมต้องมาทำลายฉันด้วยฉันไม่ได้ไปทำอะไรให้นายซะหน่อยโอ้อยู่ไหนวะเนี่ยไม่รู้ล่ะ ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยหัวใจจะวายอ่ะหัวใจอ้ายจะวายน่าจะขนาดนี้นะ มาทำตาปิบๆใส่กันด้วยดูดิโอตาหวานชื่นเชียว
ก่อนจะไปดูคลิป น้องๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานแล้วก็โมจิด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ยาฮู
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยทุกคนอย่างที่เราทำกันทุกทีนะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะคะ <coughs> ทุกคนเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวหวานหรือเปล่าคะเอ๊ะหวานจะให้ดูแค่ข้างบนก่อนทุกคนเห็นไหมมีหูกระต่ายกับไม่ใช่หูกระต่ายเขาเรียกว่าหูหมีกับทุกคนโคตรน่ารักเลยแล้วก็มีอย่างหนึ่งค่ะทุกคนนี่ทุกคนมาใส่กระโปรงด้วยทุกคนโคตรน่ารักเลย เกือบตกหลุมละก็เลยค่ะทุกคนระหว่างใส่กระโปรงด้วยทุกคนน่ารักไหมคะนี่มันดูตุ้งติ้งตุ้งติ้งน่ารักดีมากเลยแต่ว่า เสียดายตรงที่แบบว่ามันแบบ มันไม่มีแบบว่าพวกแบบ emotion ไม่มีแบบพวกแบบว่าอะไรทำนองนั้นนะคะทุกคนมันไม่พลิ้วไหวตามสายลมเลยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนน่ารักดีให้อภัยนะคะทุกคนงั้นเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทำการชีวิตเรากันเลยดีกว่าค่ะทุกคน let's go โอเคเราจะเริ่มทำการหาอาหารซึ่งเมื่อกี้มันเห็นแบบๆนั่นไงตรงนั้นไงโอเคปึ๊บปึ๊บแล้วก็อันนี้ปึ๊บโอเค แล้วก็เอ๊ะอะไรวะน่ะมีจามารีที่เพิ่งหมุนติ้วเป็น spinner เมื่อกี้โอเคทุกคนดีนะที่ตรงนี้ biome มันมีแบบว่าต้นไม้ยักษ์นะคะทุกคนมันถึงจะโอ๊ย ตกใจเสียงหมีทุกคนอยู่ดีมันโฮกฮากขึ้นตกใจหมดเลยก็เลยค่ะทุกคนมันจะบอกว่าคือ biome เนี้ยต้นไม้มันใหญ่ยักษ์ใช่ป่ะ ไอ้ตัวนี่ฉันไม่ได้ทำอะไรแกซะหน่อยแม่มันอยู่แถวนี้เปล่าวะแม่มันจะตีเราหรือเปล่าเนี่ยก็นั่นแหละค่ะทุกคนว่าจะบอกว่าเป็น biome ใหญ่ยักษ์ที่มันมีต้นไม้ใหญ่นะคะทุกคนก็จะดีในการแบบว่าตัดไม้ของเรานะคะทุกคนเพราะเราจะได้เยอะ เสียงฟ้าผ่าเหรอ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝนยังไม่ทันตกเลยอะไรอยู่ดีก็ไม่มีฟ้าผ่าแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวยัง อู้ทุกคนอู้ว่าขอหลบใต้ต้นไม้ก่อนแล้วกันนะถึงเอาจริงๆคนโบราณบอกว่าห้ามหลบใต้ต้นไม้ โอเคทุกคนหมายเข้าใจแล้วว่าทำไมคนโบราณถึงบอกว่าห้ามหลบใต้ต้นไม้เพราะมันจะเป็นอย่างนี้นี่เองเขาบอกว่าถ้าหลบใต้ต้นไม้ปุ๊บก็คือเราจะโดนฟ้าผ่าตายแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนช่างเถอะไม่เป็นไรโอ๊ย ยี่ หงุดหงิดจริงๆโอเคทุกคนเราจะจำไว้ว่าห้ามอยู่ใต้ต้นไม้เวลาฝนใกล้ตกโอเคไหนซิแต่ว่ามันไม่ใช่ฝนตกนะมันเป็นเหมือนฟ้าผ่าเฉยๆอะแต่ว่าอยู่ดีก็มาผ่าใส่เราเฉยเลยอะแล้วไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยหรือว่าเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะวันนี้เราใส่กระโปรงกับใส่หูหมีวะทุกคน ไม่เกี่ยวหรอกก็พูดไปงั้นแหละที่ทุกคนตัดไม้ตรงนี้แล้วกันหวานไม่อยากไปแถวนั้นแล้วเดี๋ยวว่ากลัวมีฟ้าผ่าอีกนะปึ๊บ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 ตัดไม้ตัดไม้กันฉับฉับตัดไม้ฉับฉับฉับตัดไม้ฉับฉับฉับทำการแปรรูปแล้วก็มาทำโต๊ะคราฟกันนะฮะ ฮึบโอเคมีหินตรงนี้หรือเปล่าอยากได้หินอยากได้หินอันนี้ไงมีหินตรงนี้พอดีเลยโอ๊ยโอ๊ย อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย อะไรอะ ทุกคนเมื่อกี้หวานเจอเหมือนสตีฟเลยอะ ทุกคน ทุกคนมันเป็นสตีฟตาขาวมันเป็น Herobrine ทุกคนมันเป็น Herobrine ทุกคนมันวิ่งมันวิ่งเมื่อกี้มันเหมือนมีฟ้าผ่าฝาผ่าขึ้นเลยมีฟ้าผ่าอยู่รอบๆตัวมันด้วย นั่น Herobrine จริงๆด้วยโอ้ดูมันหลับตาปิบๆเลยทุกคนฝนตกด้วยโอ้ยอุ้ย อย่าบอกนะว่าเราโดนฟ้าผ่าเมื่อกี้เป็นเพราะมัน เนี่ยจริงๆด้วยมันมีฟ้าผ่าอยู่รอบตัว มัน ทำไมต้องมาทำร้ายกันด้วย อุตส่าห์วันนี้เป็นสาวน้อยน่ารักจะมาเอาชีวิตรอดแบบดีๆซะหน่อยอยู่ดีมาโดนไล่ล่าซะงั้นน่าแถมจาก Herobrine ด้วยอุ้ย มันยังไล่ตามมาติดๆเลยโอ้ข้างหน้าสงสัยต้องเอา Entity แบบ 404 มาสู้กับมันแล้วแหละเจ้าเต่าช่วยด้วยมี Herobrine หน้าตาแปลกๆวิ่งไล่ตามฉันมา มันยังตามมาอยู่ไหมอะ ฝนตกบรรยากาศก็เข้าเหลือเกินทุกคนขออนุญาตนะฮะขอ weather clear นะฮะพอดีไม่ชอบแบบบรรยากาศอย่างนี้แล้ว อุ้ยใครมันมาปักไว้ตรงนี้ มีหัวกะโหลกตรงนี้ด้วย มันก็เพิ่งเห็นนะ มันวางโหมันวางใกล้ๆเลยอ่ะโอ้ทุกคนฝนตกอีกแล้วอ่ะเรือ ฝนต้องฟ้าผ่าสว่านแน่เลยโอ้ยนั่นไงว่าแล้วยังไม่ทันขาดคำเลยเฮ้ยมันจะโห มันวางมาดักหน้าเราแล้วอ่ะทำไมต้องมาเจอ Herobrine ด้วยเนี่ยโอ้เป็นสิ่งที่ไม่อยากเจอที่สุดเลยอ่ะเฮ้ย มันยิงมาจากไหน มันยิงมาจากไหน ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้ไม่ชอบไม่ love เลยอะไม่ love เลยแล้วทำไมวันที่แต่งตัวดีๆแบบนี้ต้องมาเจออะไรที่มันไม่ดีด้วยเนี่ยเราจะหนีไปไหนได้วะเนี่ยในเมื่อมันไปไหนมันก็รู้อะมันเหมือนรอบรู้ไปซะทุกอย่างเลยอะโอ้หนีไปไหนดีวะเนี่ยฝนตกอีกแล้วด้วยเอาไงดีวะไอ้หวานไอ้หวานเอาไงดีน้องเต่าน้องเต่าอย่าเพิ่งหลับน้องเต่าช่วยกันก่อนโอ้โหแล้วมืดแล้วด้วยมืดค่ำยามเย็นโอ้ my god หมายหัวใจโอ้ยดูมันเดินโอ้เดินไปทหารสามชาเลยเดินแบบฮึดจะฮึดจะ1 2 3โอ้มีการโชว์ตัวลอยให้เราด้วยอะไรอะเฮ้ยพลังสายฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวหวานเพิ่งรู้ว่า Herobrine มีพลังสายฟ้าอะไรเกี่ยวกับแบบนี้ด้วยเดี๋ยวเอ้ยฉันไปทำอะไรให้นายเนี่ยทำไมต้องมาทำลายฉันด้วยฉันไม่ได้ไปทำอะไรให้นายซะหน่อยคือทุกคนมันต้องรีบหนีก่อนไม่งั้นมันจะต้องตายแน่ๆมันไม่อยากเอาชีวิตมันไปสังเวยให้มันนะฮึบฮึบฮึบโอ้มันยังตามมันไม่โอ้มันยังตามมันติดๆเลยแล้วเหมือนมันพยายามจะเอาพลังสายฟ้ามาแบบมาปล่อยใส่เราด้วยแบบพลังขึ้นเต่าอะไรเงี้ยทุกคนแต่ฉันไม่ยอมหรอกนะฉันจะต้องหนีไปเรื่อยๆ คงทำได้แค่หนีแค่นั้นแหละอุ้ยยังตามมาอยู่เลยมันจะต้องฆ่าเราให้ได้แน่เลย ถ้าเราสู้มันได้ไหมโอเคทุกคนมันจะหัวหอมไม่ตีหน้ามันโอ๊ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้พลังมันระยะไกลว่ะเราอยู่ใกล้มันขนาดนี้มันยังโดนเราเลยทุกคนเข้าใกล้กว่านี้ก็น่าจะตายแล้วแหละ จะตายแล้วจะตายแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยฉันแค่เด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งโอ้โหยโอ้โหยโอ้ยฉันก็แค่เด็กน้อยคนหนึ่งไว้ชีวิตฉันเถอะนะ ไปไหนแล้วโอ้ยโอ้มันวาบไปวาบมาด้วยอย่ามายุ่งกับฉันนะโอ๊ย ตายแน่ตายแน่ตายแน่ เฮ้ยโอ้ยโอ้ทุกคนมันเอาดาบไล่ฟันเรามันเอาดาบไล่ฟันเรา เฮ้ยจะตายแล้วจะตายอย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลยนี่เราวิ่งมาไกลขนาดนี้แกไม่คิดจะเหนื่อยเลยหรือไงฉันเหนื่อยมากเลยนะฉันเหนื่อยมากนะวิเฮ้ยมีมุมนี้ทุกคนเราสามารถอันนี้ได้นี่เห็นไหมสับขาหลอกเป็นไงสับขาหลอกคือฮีโร่บายงงเลยทุกคนฮีโร่บายบอกว่าแต่ฟากโบโอ้ยโอ้ยทุกคนมันโมโหใส่เรามาดิมาฮึบฮึบโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายมาดิโอ้ยจะตายเออทำไมเป็นเราที่จะตายล่ะทำไมเราไม่เห็นตีมันเข้าเลยอ่ะนี่มันเป็นยอดมนุษย์สตีฟขนาดนี้เลยหรือเนี่ยโอ้ทุกคนก็อย่างเรารู้กันนะคะทุกคนว่าฮีโร่บายมันโหดขนาดไหนเราจะ ชนะมันได้ไงวะเนี่ยดูมันโชว์อภินิหารให้เราดูอ่ะดูดิเดี๋ยวลำแสงแบบว่ามันไม่น่าไว้ใจมันไม่น่าไว้ใจ เอ้ยอย่าทำเลยฉันนะ ทุกคนแบบต้องทำไงดีวะเนี่ยโอ้ทางคลิปเราเจอแต่หนีก็ไม่ได้ด้วยสิมันต้องทำไงวะเนี่ยตีก็ไม่ได้ด้วยนี่เฮ้ย อย่าทำเลยจะอุ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราโดน black hole ดูดเราโดน black hole ดูดทุกคนตาย IP ด้วยค่ะ จบข่าวของตกหมดเลยโอ้เท่ากับเริ่มใหม่เลยนะเนี่ยโอ้แต่ยังดีนะที่กระโปรงน่ารักเรายังอยู่แต่ว่าเมื่อกี้อะไรหวานโดน black hole ดูดเหรอ อุ้ยต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะ โอ้ยแกยังตามมาอีกเลยเนี่ยโอ้มีย่ำเท้าใส่เราด้วยโกรธขนาดนั้นเลยหรือโกรธขนาดนั้นเลยหรือคะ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 ไม่ตามกันไม่ได้หรือคะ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 อย่าทำอะไรฉันเลยนะนะ ไปไหนแล้วโอ้โหยังวิ่งตามมาไม่หยุดเมื่อกี้ฉันก็ตายไปแล้วก็ยังไม่พอใจอีกหรอมีใครรู้บ้างคะว่าความต้องการของฮีโร่บายมันคืออะไรมันต้องการอะไรจากเรากันแน่มันต้องการแค่ฆ่าเราอย่างเดียวหรอหรือว่าแค่ต้องการมาแบบว่าโชว์อภินิหารให้เราดูไปไหนแล้วโอ้ยังวิ่งตามมาไม่หยุดเลยโอ้โหคิดว่าแค่เป็นทหารเรือแบบซ้อมวิ่งอยู่หรือเปล่าวะทุกคนแบบ1 2 3เฮ้ยยะเฮ้ยยะอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะคะหวานไม่รู้จะทำไงกับชีวิตแล้วค่ะได้แต่หนีอย่างเดียวแล้วทุกคนเพราะเราสู้มันไม่ได้ทุกคนรอดูนะว่าจะดูว่าตีมันเข้าหรือเปล่าทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะอุ้ย มันไปไหนแล้วมันต้องไปอยู่บนยอดไม้แน่เลยอะ ไปไหนแล้วอะ นี่มันตั้งใจจะดักเราทุกทางเลยปะเนี่ยเอ้ยแล้วมาอยู่ตรงนั้นไปไหนละ ไปไหนแล้ว เฮ้ยมาอยู่แถวๆนั้นน่ะ อุ้ยไปเลยอุ้ยมันโชว์ฟ้าผ่าไม่หยุดเลยอะ ไปไหนแล้วอะ อุ้ยมันเอาไปไหนแล้วอะ อ้าว อุ้ยโอ๊ยเฮ้ยโอ๊ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Herobrine ใช้ปืนด้วยเหรอเดี๋ยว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  เกินไปอันนี้เกินไปแล้วอันนี้ล้ำสมัยเกินไปแล้ว Herobrine มันต้องแบบเอ๊ะไม่ใช่ Herobrine จริงหรือเปล่านะ Herobrine จริงๆหรือเปล่าวะทุกคนแต่ก็ยังดีนะที่มันมาแค่ Herobrine ตัวเดียวอะถ้ามันมีลูกสมุนมาหรือว่ามีพวกสัตว์ที่แบบตาสีตามันโอ้ฆ่าฉันเถอะอย่างนี้ฉันไม่ชอบแบบความมืดเลยฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยไม่ชอบความมืดอะฆ่าฉันเถอะอย่าทำงี้เลย โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยฆ่าฉันเถอะอย่างนี้ โอ้อยู่ไหนวะเนี่ยไม่รู้ล่ะ ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยหัวใจจะวายว่ะหัวใจอ้ายจะวาย โอ้เมื่อกี้ตกใจจริงใจจะวายเลยอะไปไหนแล้ว มันมืดอะกลัวกลัวทุกคนก้มหน้าดีกว่าทุกคนเราจะได้ไม่เห็นเราไม่เห็นมันเท่ากับมันไม่เห็นเราเคยมันมาเล่นเพลงแถวนี้วะเนี่ย โอ้โหซาวโคตรน่ากลัว โอ้โห ซาวแบบเหมือนซาวในถ้ำอะทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าซาวในถ้ำมันน่ากลัวแค่ไหนมันเสียงแบบบึงบึงบึงอะทุกคนโอ้ยได้ยินแต่เสียงลูกดอกอะแต่ไม่เห็นหน้ามาเลยโอ้ยจะตายอย่า อายกลัวแล้วอายกลัวแล้วอย่าเฮ็ดอายอย่าเฮ็ดอายอย่าเฮ็ดอายเลย ไปแล้วหรือยัง ไปแล้วมั้ง ไปได้แล้วแหละ ไปได้แล้วมั้ง ไปได้แล้ว ตกใจหมดเลย โอ้เมื่อกี้มันเอาหน้ามาจุบแก้มเราเลยนี่ว่าโอ้มันโอ้ทุกคนแล้วเมื่อไหร่หน้ามืดมันจะหายวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยกลัวกลัวกลัวขึ้นฝั่งได้แล้วโอ้ยอย่านะอย่าโอ้ทุกคนถ้าหวานวิ่งตกหลุมนี่ก็คือไม่งงเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเราหน้ามืดตามัวสักขนาดนี้โอ้ตกน้ำอีกแล้วหรือเนี่ยโอ้ลงน้ำก็ได้วะโอ้ยอย่ามาอย่ามายุ่งกับฉันนะมันอยู่ไหนอะ ฆ่าฉันเถอะฆ่าเลยฉันยอมแล้วอ่ะฉันยอมไม่ฆ่าแล้วฉันอยู่นิ่งๆเอาเลย เอาเลยฆ่าฉันเลยฉันไม่อยากเห็นหน้าแกแล้วโอ๊ย มันบอกได้เลยจัดให้ตามคำขอเฮ้ยโอ้โห โอ้ยฆ่าเลยค่ะ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าอย่าทรมานใจ มันทรมานเกินไปเราจะทำอย่างเงี้ยโอ้ถ้าฉันเป็นโรคหัวใจฉันตายได้นะคือตายได้นะแต่ยังไม่ตายตอนเนี้ยก็คือยังรอดอยู่ก็โอเคอยู่โอเคอยู่ที่แปลว่าไม่โอเค ฆ่าฉันเถอะนี่แกทำบาปกรรมแกแบบไม่ฆ่าคนแกเอาแต่ทรมานอย่างเงี้ยแกว่ามันบาปเกินไปไหมมันเกินปุยมุ้ยโอ้ย ถ้าฉันเป็นโรคหัวใจโรคหัวใจแบบหัวใจวายตายหน้าคอมแกจะรับผิดชอบไหมเนี่ยทุกคนเราหนีไปไหนไม่ได้ไอ้หน้ามืดมันทำให้เราแบบทำให้เราวิ่งช้าแถมเราทำอะไรไม่ได้มันไม่เห็นตัวมันด้วยเนี่ยเราจะหนียังไงก่อนหน้ามันก็ไม่เห็นเนี่ยโอ้แล้วเราโอ้ตกหลุมมาแล้วโอ้ย โอ้โห โอ้โห น่าจะขนาดนี้นะ มาทำตาปิบๆใส่กันด้วยดูดิโอตาหวานชื่นเชียวโอ้โหอุ้ยเราหายหน้ามืดแล้วเย่ขึ้นทางขึ้นอยู่นี่ฮึบไปแล้วจ้าไปก่อนนะใจนางโง่วู้วู้วู้ฉันรอดเลยเว้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะอย่ามาทำฉันนะทุกคนต้องหนีไปให้ไกลที่สุดที กลับมาหน้ามืดอีกแล้วอ่ะเพิ่งหายหน้ามืดเอง จะตายแหละ คือ ตายแล้ว เมื่อกี้เราตายตรงไหนวะเนี่ยไม่รู้เลยทุกคนรู้แค่ว่าตกน้ำเพราะว่าหน้ามืดตลอดทางเลยโอเคทุกคน มันน่าจะปลอดภัยแล้วหรือเปล่า ไม่น่าปลอดภัยหรอกดูทรงเนี่ยไม่น่าปลอดภัยหรอกทุกคนงั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนหวันไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อทำไมนะคะทุกคนเพราะเฮ้ยเพลงมาอีกแล้วว่ะโอ้โหแล้วกล่องมาตั้งใครมันมาตั้งไว้ตรงนี้วะเนี่ยทุกคนงั้นหวานไปก่อนแล้วกันเพราะว่าอยู่ต่อก็ไม่น่าจะช่วยอะไรนะคะทุกคนเพราะว่าเอาชีวิตรอดก็ไม่ได้ตัดไม้ก็ไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าหนีกันดีกว่านะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานนะคะทุกคนอยากให้ทำคลิปไลค์คอมเมนต์มาบอกได้นะทุกคนเจอกันคลิปหน้าทุกคน see you เฮ้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวน้ำมันการนี่เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมา